But if you ever fall down straight to the bottom and you can't get back where you started, any place, take me tight. You gotta know for you I'll fight.
ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อ่ะ เราอยู่กันใน Let's Play Survival กันใน part ที่2นะครับ ตอนแรกอะทำเป็นดีใจไว้ก่อน แล้วทำไมมัน lag ขนาดนี้ฟ้า ไม่น่าถ่ายเลยกู เราก็ปิดเอฟเฟกต์หมดแล้ว อะไรมันจะ lag ขนาดนั้นอีกอะ ปิดแสงแล้วกัน แสงเอาเท่านี้ เอาเท่านี้บาท <laughs> หาย lag เลยนะครับ ไม่รู้คนดูจะ lag ด้วยไหมนะครับ ตั้งแต่ part ที่แล้วแหละเราได้ของมาไม่ค่อยเยอะเลยไหนดูเหล็กที่ได้มากี่อัน โห10 อันเอง หรือว่า part นี้ ลงเหมืองอีกรอบเอาไหม ก็ใช้ได้นะ ลงเหมืองอีกหนึ่งรอบ เดี๋ยว ธนู เอาเก็บไว้ดีๆ อ้ายค้าง อะไรมันจะค้างขนาดนั้น อะไรอีก อะไรอีกอะ อะไร หาดิ อ๋อ เราไม่ได้เปิด monster นะครับ ก็ขออภัยไว้นะที่นี้ พอเราไม่ได้เปิด monster มันก็เลยไม่ lag โอ้ เกี่ยวกันไหมเนี่ย เกี่ยวสิครับ โอ้ lag เปิด monster นิดเดียวเองนะ lag ขึ้นโคตรเยอะเลย เหี้ยเครื่องกูเป็นไรแล้ววะ ตอนนั้นเพื่อนโทรมา แม่งขนาดปิดเครื่องแล้วยังติดอยู่เลย <laughs> ไม่ได้ปิดหนีนะครับ คือเครื่องค้าง แล้วก็ ปิดเครื่อง พอปิดแล้วเพื่อนก็โทรมาอีกรอบ แล้วก็ติด งงเฮ้ยมันติดได้ไงฟะเนี่ย แล้วก็ ปิดไปไม่รับ เดี๋ยวเครื่องจะค้างไปกว่านั้น นะครับ ว่าแครอทของเราโตแล้วนะครับ โชคดีจริงๆเลย โชคดีที่มีแครอท อ่ะ เราก็มีเหล็กแล้ว เราจะไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม ก็เอามาเผาเลยแล้วกัน นะ ลงเหมืองอีกหนึ่งรอบนะครับผม กลัว skeleton เลยวิ่งกลับบ้านมา ตั้งเข้าไป โอ้โห อ่ะ ไม่เป็นไรได้ถ่านมาเหมือนกัน แล้วก็ อ่ะ 10 อัน โอเค ก็น่าจะพอแล้วนะ แล้วก็รูปมันก็หายไป อ๋อ ตั้งใหม่ อ๋อ ตั้งใหม่ โอเค เหมาะสมกันจริงๆเลย โอเคนะ ก็ต่อไปก็คือ อ๋อ part นี้สร้างบ้านดีกว่า ใช่ เพราะว่าเราไม่มีบ้านเลย ยังไม่มีบ้านเลย เช่าบ้าน NPC อยู่ไปเรื่อยนะครับ เราก็สร้างบ้านกันเลยดีกว่า อาจจะไม่ได้ยินเสียงผมก็ขออภัยในไว้ด้วยนะครับนะ แล้วไมค์อยู่ไหนวะเนี่ย โอเค อาจจะไม่ได้ยินเสียงผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ด้วยนะครับ อ่ะ ขอใส่หูฟังก่อน อ่ะ แล้วก็ครับขวานไปตัดไม้มาก่อน เราไม่มีไม้เลย นะครับ ตัดไม้ ตัดไม้ ไหนไม่แล้วมันเนี่ย อ่ะ ตัดไม้ มาอยู่ข้างหูและพูดเบาได้ <laughs> ตัดต่อไป แล้วก็เอามาสร้างบ้านนะครับ เอามาสร้างบ้าน มีเรื่องหรอ เราจะสร้างบ้าน สร้างตรงไหนดีวะ ที่โล่งๆอ่ะ บนนู้นดีกว่า แล้วลงมาหาหมู่บ้าน NPC นะ โอ้ สุดยอด นะครับ ขุดไป ขอโทษที่เงียบ <laughs> เงียบทำไมวะเนี่ย แล้วก็แกะ แกะ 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 ไม่ตีดีกว่า เราก็ได้ เตียงนอนมาครบแล้ว 2 สารมัน ใช่ ตัดไม้ ตัดไม้เพื่อเอาสร้างบ้าน เรายังไม่ได้คิดแนวไว้เลย อันนั้นแค่พูดเล่นๆ นั้นออกแบบที่เราสอนสร้างบ้านไปแล้วกัน ที่เราสอนสร้างบ้านใน นู่นน่ะ ที่ผมบอกว่าสอนสร้างบ้านน่ะ สวยๆอ่ะ ก็เอาแบบนั้นแล้วกัน ก็มืดแล้ว ก็ไปนอนก่อน หิวหิวหิว หิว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  ไปเข้าในบ้าน อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่ะ นอน นอน นอนไม่ได้ อีสัตว์ ยังไม่มืดพอ รอ ในนี้ไม่มีไม้เลยเหรอ ไม่มีเลยเหรอ นอนไป นอนแป๊บ โอเค ตื่นแล้ว เอาไงต่อ ว่ายน้ำ จับหมู ว้า ไม่ใช่จับหมู ไม่กินอ่ะ อ๋อ หมูวิ่งด้วยนะครับ ถือดาบถึง พอถือดาบแล้วมันก็วิ่งนะ <laughs> หมู อ๋อ มันรู้ด้วยนะครับ ว่าเราจะฆ่ามันเมื่อกี้ ใช่หรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่หรอกนะ เวอร์ชันใหม่หมูมันไม่ฉลาดขนาดนั้น ตรงนี้เลยแล้วกัน เท่าที่เราสอนไปเราก็ น่าจะจำได้อยู่นะ เราก็ไปหาเลยแล้วกัน ไปหา ที่มาทำกระถางดอกไม้ ใช่ ต้องอยู่ตามแถวน้ำนี่แหละ อันนี้หรือเปล่า นี่ทราย นี่ก็ทราย โห มันหายากอะไรกันนักกันหนาวะ นี่ก็ทราย อันนี้ก็ทราย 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 อันนี้ shovel ใช่ไหมวะ เราลองขุดมาหนึ่งอัน เขาเขียนว่า อ๋อ gravel นะครับ ไม่ใช่ shovel shovel นั้นที่ขุดนะ <laughs> นี่ก็ทราย หายากจุงเบย นี่ไง เจอแล้ว ไม่หายากแล้ว ขุดช้ากว่าหินอีก <laughs> หินใช้ pickaxe ในการขุดก็จะขุดเร็วกว่านี้นะครับ โอเค ขึ้นก่อน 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 ขุดต่อไป ขุดครับ เอามาสร้างบ้าน เอามาสร้างบ้าน เพื่อบ้านของเรา เราไม่กลัว ว่ายกลัวก็ได้ครับ โอ้ย โอ้ย จมน้ำตาย โคตรอนาถ <laughs> อ๋อ โอเค เสร็จแล้ว เอาแค่นี้ก่อน เราค่อยมาเอาก็ได้ บ้านเราก็อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่ สร้างบ้าน ตัดไม้ก่อน ตัดไม้ อ่ะ part นี้ก็เป็นการเตรียมวัตถุดิบสร้างบ้านแล้วกันนะครับผม เราไปหาดอกไม้ต่อไป ตัดไม้แถวนี้หมด ต่อไปไปหาดอกไม้ หาดอกไม้แล้วก็ตัดไม้ไปด้วย อ้อ โคตรฟิน ข้าหิวอ่ะ เราพาอะไรมามั่งอะ เราพาอะไรมากินบ้าง อ๋อ เนื้อซอมบี้ โอเค กินอิ่มแน่ ไม่ติดพิษนะครับ โชคดีมาก หา เร็ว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  แล้วก็ไม้ขาวด้วย ใช่ หาวัตถุดิบสร้างบ้านนะครับ เรายังไม่ได้สร้างบ้านเลย ตั้งแต่เล่นมา ไม้ขาวเอาไปปูพื้นนะครับ ไม้ขาวมีค่าแค่ปูพื้นนะครับ <laughs> สำหรับผม ไม้ขาวมีค่าแค่ปูพื้นเท่านั้น ตอนนี้ก็ไม่ใช่วิวหาย วิวมันไม่ลดหรอก ไอ้คนดูหายนะ <laughs> ตอนนี้ไม่มีใครดูเลย แล้วก็ไม่มีใครเม้นด้วยนะครับ เศร้ามากจังหวะนี้ แล้วก็ช่วยเม้นกันด้วยนะครับ ดูแล้วไม่เม้นนะก็ไม่เป็นไร ก็ช่วยดูก็ได้นะครับ ไม่เม้นก็ได้นะครับ คนดู ผมไม่ได้ตั้งใจให้คนดูมากหรอก แค่อยากให้คนดูมีความสุขกับการแคสของผมนะครับ โอเค เฮ้ย NPC มึงมาถึงนี่เลยเหรอ หลงป่าเหรอ ตอนนี้กูก็หลงแล้วเนี่ย ไม่รู้อยู่ไหน <laughs> ไอ้ NPC บ้าเอ้ย มึงพากูมาหลง กูหลงก่อนมึงนะไอสัตว์ อ้าว ขอโทษครับ ผมไม่ชอบขุดครับ มันสูงเกินต้นไม้เนี่ย ว้าย ไหนเราลองขึ้นไปดูข้างบนดิ ไม่ใช่เราเจอหมู่บ้าน NPC นะ <laughs> นั่นน่ะ อู้ NPC มันมาไกลขนาดนั้นเลย เราต้องจูงมันไหมเนี่ย <laughs> เอาที่ตกเบ็ด เอาที่ตกเบ็ดมาจูงมัน มาเลย NPC จูง NPC มาเร็วมาเร็ว กูจะพากลับบ้านมึงไม่เอาอ่ะ งั้นเราอยู่เป็นเพื่อน NPC ตรงนี้แล้วกันนะครับผม สุดยอดครับ เอา NPC มาอยู่ที่บ้านเรานะครับ <laughs> โอเค เราก็อยู่เป็นเพื่อน NPC ตรงนี้นะครับ สร้างบ้านนะครับผม แล้วก็หาวัตถุดิบแล้วก็หาดอกไม้นะครับ ถ้ามันกลับบ้านแล้วก็ย้ายบ้านนะผม หมด ไอ้บ้าเอ้ยนะครับ ทุกครับก่อน ยังไงเราก็ใช้บ้านตรงนี้ อ้าว ไอ้ NPC บ้าเอ้ย งั้นเรากลับหมู่บ้าน NPC ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะมืดและอันตราย แล้ว NPC ตัวนี้อะ มันอยู่ไหนเลยวะ ไม่ใช่มันกลับบ้านก่อนกูเลยเหรอ ไอ้ NPC บ้าเอ๋ย อยู่ไหน ขอตั้งชื่อให้มึงเลย NPC บ้าเอ๋ย โอเคนะครับ ก็กินอาหารก่อน อ้าว ไม่ใช่ไกลที่ไหนนี่หว่า เดี๋ยวก็ถึงละ โอ้โห ตรงนี้ รวงข้าวเป็นรวงเงินเลยเฮีย ไม่ใช่ รวงเงินเป็นรวงข้าวเลย อ๋อ ไม่ใช่นะคะ มันเป็นรวงข้าวนะครับ กดเรียกไม่ถูกก็เรียกไปแบบนั้นแหละ ถูกหมดแล้ว สุดยอด ฟาร์มแบบนี้ในฝันของกูเลย ฝันตอนไหนไม่รู้แหละ ขุดไป อ้าว กูบอกให้ขุดมึงมากินไอสัตว์ ว้าย ฟาร์มในดวงใจ กูรักฟาร์ม อุ้ย โอเคนะครับ ขุดต่อไป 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 ข้าวนะครับ มีประโยชน์ต่อเรามากครับผม คุณควรกินข้าวนะครับ ไปกินข้าวเลยไปมึง บอกให้กินข้าวไงไอ้สัตว์ นี่ โอเค แครอทก็ปลูกไป ข้าวก็ปลูกไป เก็บไป แล้วก็หิวไป แล้วก็ขุดแม่งให้หมดเลย <laughs> ตามจริงโรยน้ำมันก็ไม่ใช่โรยน้ำ ตั้งน้ำมันก็มาหมดแล้วนะ <laughs> เฮียมันยืนขุดอีก โอ้ น่ารำคาญ แต่จะทำฟาร์มอัตโนมัติ ตอนไหนไม่รู้ <laughs> ที่รู้ๆต้องทำ งั้นเราจะสร้างบนนั้นแหละ ที่เราเคยบอกไว้นะครับ ไม่ใช่อยู่กับ NPC หรอก แม่งกลับบ้านก็ได้นี่ อีควาย แม่งมาทำไมไม่รู้หลงป่า เฮ้ย NPC หลงป่า ไม่เคยเห็น ไม่เคยพบเคยเห็น กินอาหารก่อนหิวหิวหิวอาหารหมาครับผมจังหวะนี้กินอาหารหมา ไปพักก่อน เหนื่อยจริงๆเลยกู วัตถุดิบก็ยังไม่เสร็จนะครับนั้นก็ไปหาต่อ เมื่อกี้กูนึกว่ามืดไอสัตว์มาถึงก็ สว่างแล้วจ้าอีหนูอีสัตว์ก็ประมาณนี้แหละครับ เอา NPC ลงอีกแล้วเหรอ มาหลายตัวเลยครับแถวนี้ มันโอ้ยตรงนี้น่าสร้างบ้านดีนะ มันเป็นที่โล่งด้วย แล้วก็มี <laughs> ไม่ต้องไปพูดมัน ปิดไว้เลย เราจะไม่ลงเด็ดขาดเหมืองอันนี้ มืดแล้ว วิ่งกลับบ้านครับผมวาย เดี๋ยวค่อยมาอุด เดี๋ยวเราไม่ใช่มาอุด เดี๋ยวเราค่อยมาเข้าทำนะครับ โอเค part นี้ก็ ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวขอนอนก่อน เดี๋ยวค่อยไปหาดอกไม้ใน เวลาช่วยอากาศแล้วกัน <laughs> นอนสิครับ ยังไม่มืดพอไอสัตว์ ไม่มืดพอฮะ อ่ะ มืดพอหรือยัง ฮะ โอเค ครับผม ก็เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งก็คือ วัตถุดิบยังไม่เสร็จ เอานี่มา แล้วก็ เอาโคมา โคมา โคมา โอเค bye bye เจอกันคลิปหน้าครับผม กี่นาทีแล้วเนี่ย โอเค
อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และเป็นกำลังใจในการทำ channel ต่อๆไป ขอบคุณครับ